กลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่2เรื่องการทำความดี ตอนวรุณชาดก จุดประสงค์การเรียนรู้ นำแนวคิดที่ได้จากการศึกษาชาดกเรื่องวรุณชาดกไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของวรุณชาดก แต่ก่อนอื่นคุณครูจะมาเล่าถึงคำว่าชาดกให้นักเรียนฟังก่อนนะคะว่าหมายความว่ายังไงกันนะ ชาดกเป็นเรื่องราวอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ที่นำมาใช้ประกอบการสั่งสอนหลักธรรม เพื่อให้เข้าใจง่าย เราสามารถนำเนื้อหาในชาดกซึ่งมีข้อคิดคติสอนใจมาใช้เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตได้ เช่นเรื่องของวรุณชาดก เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระภิกษุรูปหนึ่ง ชื่อกุดุมพิกบุตรติสะเถระ เป็นผู้ที่มีความเกลียดค้าน ต่อไปคุณครูจะมาเล่านิทานชาดกให้นักเรียนฟังนะคะ ในอดีตกาลนั้นพระพุทธเจ้าเกิดเป็นพระอาจารย์สอนชายหนุ่มจำนวน500คน วันหนึ่งชายหนุ่มทั้ง500คนเหล่านั้น ได้ไปเก็บฟืนในป่า ชายหนุ่มผู้เกียจค้านเห็นต้นกุ่มบกใหญ่ คิดว่าเป็นต้นไม้แห้ง ไม่ต้องเข้าไปหาฟืนในป่าแล้ว จึงนอนหลับอยู่ที่โคนต้นกุ่มบกใหญ่นั้น ฝ่ายเพื่อนๆเมื่อเก็บฟืนมาแล้ว จึงปลุกชายหนุ่มผู้เกียจค้านให้ตื่นขึ้นมา เขาตกใจ รีบขึ้นต้นกุ่มบกใหญ่ทันที ชายหนุ่มผู้เกียจค้านกระชากกิ่งไม้ของต้นกุ่มบกใหญ่ จนทำให้กิ่งไม้ดีดตาของเขาแตกไปข้างหนึ่ง เขาเอามือกุมตาไว้แล้วหักกิ่งไม้สดเพื่อเอามาทำเป็นฟืน ในเช้าวันรุ่งขึ้น คนรับใช้ได้นำกิ่งไม้สดมาก่อไฟทำอาหาร แต่ก่ออย่างไรก็ก่อไม่ติด จนเวลาสายจึงรู้ว่ากิ่งไม้นั้นเป็นกิ่งไม้สด ทำให้ทุกคนไม่ได้รับประทานอาหารเช้า ชายหนุ่มทั้งหลายจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้อาจารย์ฟัง พออาจารย์ได้ฟังเช่นนั้นแล้ว จึงเรียกชายหนุ่มผู้ที่มีความเกลียดคร้านมากล่าวตักเตือนว่า เจ้าไม่รู้จักสิ่งใดควรทำก่อน สิ่งใดควรทำทีหลัง จึงทำให้เกิดผลเสียหายน่ะ เห็นไหมล่ะ เป็นยังไงคะ นิทานชาดกเรื่องวรุณชาดก จบแล้วนะคะ ค่ะเด็กๆ นิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การไม่รู้จักลำดับความสำคัญของงาน ว่าสิ่งไหนควรทำก่อน สิ่งไหนควรทำทีหลัง ย่อมทำให้เกิดผลเสียหายได้ เด็กๆต้องลำดับความสำคัญของเรื่องต่างๆให้ถูกต้องนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นภาระชิ้นงานแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนเรียงลำดับของกิจกรรมต่อไปนี้ ว่ากิจกรรมไหนควรทำก่อน กิจกรรมไหนควรทำทีหลัง ลงในสมุดวิชาสังคมศึกษา มีอยู่ทั้งหมด 3 หัวข้อนะคะ ให้นักเรียนเขียนเรียบเรียงใหม่ให้ถูกต้อง จบแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ ตอนต่อไปติดตามชมนะจ๊ะ